อืม หอมเปรย์ ผักบุ้ง อืม หอยเชอรี่ เขายังไม่กินแก้เผ็ด อืม อืมเป็นไงพี่น้อง หอยเชอรี่ อือ เผ็ดค่ะเผ็ด หลัดเนาะ อืม อืม แล้วจะพากันไหมเนาะ ใส่มือแบบ อืม อืม กัดขาว ผักสลัด กัดขาว ผักสลัด หอยเชอรี่ สวัสดีจ้ามันนี้มากินส้มตำกันเด้อค่ะเด้อมันนี้เนาะ ส้มตำแซ่บๆมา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 ค่ะหิว ทำงาน หอยเชอรี่ เผ็ดเผ็ดพี่น้อง สวัสดีจ้ามื้อนี้มากินส้มตำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เนาะ ส้มตำแซ่บๆมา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 ค่ะหิว ทำงาน อืม อืม หอมเปรย์ หอมทะเล อืม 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 แล้วจะพากันไหมเนาะ เผ็ดค่ะเผ็ด หิวนะคะ หอมทะเล คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะมาแวะดู แวะดูแวะชมคลิปน้องน้อยคนหล่อด้วยนะคะแวะดูคลิปให้จบเลยเด้อค่ะพี่น้อง หิวนะคะ อืม อืมค่ะ สวัสดีจ้ามื้อนี้มากินส้มตำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เนาะ ส้มตำแซ่บๆมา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 ค่ะหิว ทำงาน เผ็ดค่ะเผ็ด หิวนะคะ หอมเปรย์ สวัสดีจ้ามันนี้มากินส้มตำกันเด้อค่ะเด้อมันนี้นะ ส้มตำแซ่บๆมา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 ค่ะหิว ทำงานขนมจีนน้ำพอละ อืม ผักบุ้ง ใส่มือแบบ อืม อืม มาเด้อมากินน้ำกันพี่น้อง หอยเชอรี่ อืม ใส่มือเลยได้พี่น้อง ลองดูพี่น้อง คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะมาแวะดู แวะดูแวะชมคลิปน้องน้อยคนหล่อด้วยนะคะแวะดูคลิปให้จบเลยเด้อค่ะพี่น้อง อืม เราจะพากันไหมเนาะ หอยทะเล อือ อืม แต่ง กวาดบ้านถูบ้านเขาจะแล้ว อืม เราจะพากันไหมเนาะ อืม ตัดเนาะ อืม มาเด้อมากินน้ำกันพี่น้อง อืม อืม ใส่มือแบบ อืม อืม สวัสดีจ้ามันนี้มากินส้มตำกันเด้อค่ะเด้อมันนี้นะ ส้มตำแซ่บๆมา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 ค่ะหิว ทำงาน